นี่ครับ ออกทางใน สอง สี่ หก สาม ฟันคู่เอี่ยวครับ แบะออก ฟันคู่สี่ครับ นะครับ ยับลงมาเม็ดนี้ก็จะเป็นคู่หกนะครับ คู่สาม นี่เนาะ ตามสั่งนะครับผม มานี่ก็สิหุบเข้านะครับ ยกแฮงได้งานนะครับ นี่ครับ เนาะ จังซี่ก็ได้ จังซี่ก็ได้นะครับผม จังซี่เขาก็จะเป็นเบรกครับ นะครับ เบรกครับ นี่เนาะ ปั๊บ สอง ปั๊บ อันนี้นะครับ ประมาณนี้ครับ จานหมุนเล่นไล่นี่ก็ได้ครับ มันสิออกหน้าหลังนะครับ แบบนี้ นี่ครับ เอาเป็นคู่สี่หน้าหลังครับ นี่ครับ จังซี่ครับ อันนี้ก็หุบเข้าครับ นะครับ คู่สี่ ยกแฮงได้งานนะครับผม นะครับ นะครับ อย่างว่าท่านี้มันก็สิออกขวาเม็ดหนึ่ง ออกหลังอีกเม็ดหนึ่งนะครับผม ออกคู่ห้าจังซี่ก็ได้ครับ คู่ห้า นะครับ คู่เอี่ยว เนาะ จังซี่ก็ได้ครับผม เบรก สมมุติว่าท่านี้นะครับผม ออกข้างๆ นะครับ ยับเข้ามาอีกนะครับ ปั๊บ นะครับ ยับออกอีก ยกแฮงจังสิได้เป็นคู่สี่นะครับ เมื่อกี้มันหุบเข้า วันนี้ก็สิแบะออกนะครับ สับเม็ด อันนี้มันเป็นท่าพิเศษครับ เป็นท่ายากเนาะ เอาคู่หกนะครับ แบะออกนะครับ อันนี้เหล็กอ่อนนะครับผม ตัวนี้นะครับ ประมาณนี้ครับ